โอเคครับ ด้านหลังนะครับ โอเค one two three โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ กิจกรรมก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีการเสวนาพูดคุยนะฮะกับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ศิลปินดารานะครับ เกี่ยวกับเรื่องรายการในช่วงนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบุรณกุลครับหัวหน้าสาขาวิชาโรคติดต่อภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ผมปล่อยเวทีให้อาจารย์เลยแล้วกันนะฮะ
ในช่วงนี้ที่เราเป็นช่วงเสวนานะคะ ก็วันนี้เราก็จะได้ฟังมุมมองเรื่องของตัวโรคประสบการณ์นะคะ และเรื่องของการป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งเราคิดว่าทุกคนเราส่งต่อความหวังใหม่เรื่องของการป้องกันไข้เลือดออกนะคะ ให้กับสังคมไทยนะคะ ก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ครอบครัวคุณบีมคุณออยเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เอาเด็กๆมาด้วยนะคะ อ่าลองไมค์แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะงั้นเรารู้อยู่แล้วว่าโรคติดเชื้อระบาดนะคะ มีโควิดก็ยังมีอยู่นะคะ อาร์ เอส วี เราก็ได้ยินข่าวนะคะ เพราะนั้นก็คือก็มีหลายๆโรคเลย แต่ว่าไข้เลือดออกคงเป็นอันดับต้นๆนะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยก็เป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วก็เป็นจำนวนเคสเด็กอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ อยู่ที่โรงเรียนด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมเอ่อก่อนอื่นสวัสดีก่อนนะครับทุกคนวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับในการเลี้ยงเด็กๆทุกคนนะครับผม
อ่า ค่ะ
ถ้าถามถึงเรื่องการป้องกัน
ค่ะ
ครับก็คืออย่างที่บอกก็เริ่มต้นจากการป้องกันก่อนนะครับ แรกสุดเลยคือติดตัวเราก่อน
ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าต้องใส่เสื้อผ้าให้แบบมิดชิดนะครับอย่างแรกก็คือเวลาอยู่บ้านในเวลาเรารู้ว่าเราต้องออกไปข้างนอกโดยเฉพาะตอนเวลาหัวค่ำอะไร
อ่า
นอกจากเรื่องของเอ่อ เสื้อผ้าเด็กหรือว่าการป้องกันทาครีมอะไรต่างๆแล้วค่ะ คือตอนนี้เราก็จะมีสามเก็บ
ค่ะ
นะคะ ที่บ้านเราก็คือต้องเอามาใช้แล้วก็คือเก็บน้ำตรงไหนที่มีน้ำขังนะคะ
อ่า เก็บน้
บริเวณรอบๆบ้านเนี่ยสำคัญ
ว่าจริงๆมันก็เป็นโรคที่แบบเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ค่อยมีแล้วมั้งคนในคนในแบบเขาเรียกอะไรคนเมือง
ำอ่า ค่ะ
คนเมืองแบบว่า อาจจะไม่ค่อยได้ประสบหรือว่ายุงเวลาอยู่คอนโดอะไรเงี้ยยุงก็ค่อนข้างแบบไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นกับต้นเหตุของโรคไข้เลือดออกนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
เออพอเวลาเราโตขึ้นเราถึงมารับรู้ว่าจริงๆแล้วคนรอบตัวเราอ่ะจริงๆก็ประสบกับโรคนี้ ไม่ต้องมองไกลๆเลยนะครับก็คือ
อ่า ข้างๆเลย
อ่าผมก็เพิ่งรู้ว่าภรรยาผมก็เคยเป็นไข้เลือดออกมาก่อนหรือแม้แต่ว่าคนในกองถ่ายที่เราไปทำงานด้วยเวลาสมมุติว่าไปทำงานออกกองเนี่ยไปอยู่เข้าในป่าอะไรหน่อยเจอยุงกัดมาบางทีไม่รู้ตัววันรุ่งขึ้นเป็นเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ครับผม เป็นไรลูกเป็นไรลูก อ๋อโอเค
ขอเวลานอกขอเวลานอกแป๊บนึง
ขอเวลานอกนิดนึงนะฮะคนแล้วนะครับ อ่ะ กลับมาพูดเรื่องไข้เลือดออกก่อนอ่าก็
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นยังไงรู้แค่ว่าวันนั้นนะรู้สึกเหมือนแบบตัวร้อนๆหนาวๆเหมือนมีเหงื่อออกแล้วตอนนั้นไปโรงเรียนนะคะแล้วก็เดินไปส่งงานครูอยู่ดีก็แบบเหมือนเป็นลมลงไปตรงนั้นเลยแล้วคุณครูเนี่ยก็โทรเรียกผู้ปกครองมารับแล้วก็พาไปโรงพยาบาลก็ตรวจเลือดก็พบว่าเป็นไข้เลือดออก
ค่ะ
ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยถึงกระบวนการรักษาคือด้วยความเราเป็นเด็กอะค่ะมันต้องเจาะเลือดทุกชั่วโมง
เจาะเลือดบ่อย
เจาะจนแบบว่าเราต้องเอามือหลบไปอยู่
ถ้าเกิดยุงลายกัดเป็นโรคอะไรคะ โอ้โห ชัดเจนมากนะคะ
น้องพีถ้าน้องพีเป็นยุงน้องพีจะกัดใครดีตรงนี้ กัดใครดีบินไปกัดใครดี
ถ้าเป็นยุงอยากกัดใครลูกอ่ะพ่อให้ให้กัดได้หนึ่งคน เป็นยุงกัดใครได้
อ่ากัดใครดีคะกัดใครดี
เอาแค่บนเวทีแล้วกันนะลูกถ้าลงไปกัดข้างล่างเนี่ยพ่อกลัวว่าพ่อไม่สามารถรับผิดชอบได้
เป็นยุงมีปากแหลมๆนี้เลยบินไปกัดใคร กัดใครดี
กัดใครดี เอากัดคุณหมอเหรอ
กัดพี่ไบร์ทดีไหม กัดพี่ไบร์ทดีไหม น้องพีพี่ทีพี่ทีเป็นยุงพี่กัดใครดี
อุ้ย อ่ะ วิธี
ฮะ กัดใครดีคะกัดใครดีคะ
อ่ะอ่ะเอาเรื่องยุงก่อนลูก สมมุติว่าเป็นยุง
พี่ทีพี่ทีเป็นยุงพี่ทีกัดใคร เอ้ยไปกัดเร็วพี่ไปกัดใครดี
กัดใครดีกัดใครดีอ่ะกัดพี่ไบร์ทกัดพี่ไบร์ท
โอ้นี่ก็กัดพี่ไบร์ทอีกคนหนึ่ง
โอเคค่ะก็เดี๋ยว คำถามสุดท้ายสำหรับครอบ
มาสู่ครอบครัวของเรานะคะการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยมันสูญเสียอะไรหลายๆอย่างในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเวลานะคะเรื่องเงิน
มีสี่สายพันธุ์ไว้จำได้เลยเป็นสายพันธุ์ที่สี่ค่ะคุณหมอ ซึ่งยังไม่รุนแรงที่สุดใช่ไหมคะไม่มีโอกาสเป็นอีกหนึ่งสองสาม
เป็นอีกได้ค่ะ
อ่าดังนั้นฉีดวัคซีนค่ะ
โอเคค่ะก็คุณไบร์ทก็แชร์ประสบการณ์ในส่วนของตัวเองนะคะแล้วก็เรื่องของการป้องกันนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนสู้กลับไข้เลือดออกบ้างนะคะเพราะงั้นเราจะเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวตบยุงอย่างเดียวเราก็ไม่อยากตบยุงไปตลอดไปนะคะต้องมาสู้กลับบ้างนะคะอันนี้เราก็มาถึงอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งตัวเองเองไม่ได้ป่วยนะคะแต่ว่ามีคนใกล้ตัวคือคุณพ่อนะคะ
ใช่ครับ
ที่ป่วยเป็นไข้เลือดออก